สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังจะไปตัดนไม้ค่ะมะกุมะกมะกมะกวันนี้มีแข่งฟุตบอลแล้วก็บอลฝนตกนัจก็นะจ,กจะยอก็จดามะเอตอวน,นี้ไงดงกระถิ่นเนาเราแค่พอแกงนะคะไม่เอาเยอะ ปีนี้เทโนไม้แถวบ้านออกไม่ค่อยเยอะเพราะว่าฝนไม่ค่อยตกมาพอดีตอนฝนตกพอดีเลยนี่ไงเราเอาแหน่งมันไหมติ๊กขุศขุศขรีเนี่มิจังเวให้เต็มอีก ตรงนี้จะเป็นสุสานนะคะสุสานของญาติของปู่นะคะอ้าวมูมาโ็จิจะเห็นเ้วเรานอนดีกว่าเล่ยาวไม่เอาเดวดูดูโ็จิมาต่ะ うん、すごい細い竹の子あったよ。ど<こ>すっごい高くて。すごい細いやつ、やつだった。高い、高いじゃないの、高いだ。半分に切ればいいじゃん、シャキーンって。高い、硬いよ。 オッケー。<Okay. S 2> 頑張れー。おお。<laughs> お。どう？<い>あらま。まだちょっとヤバく若い？まだ若いか。